สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้เราพามาดูงานทีมงานช่างนกนะ อันนี้วันนี้ก็จะวิ่งแค่สองคันนะคะโอ้คือมาดูหน้างานรถดำกระบะดำนะ ต้องมีคนโบกหนึ่งคนนะ รถสองคัน แคบมาก แม่ <laughs> ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ ไปเสียว อันนี้เป็นสวน เราเราเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นดอกตัวผู้ตัวเมีย
ดอกมันไม่เหมือนกัน
ดอกมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ดอกตัวผู้มันจะไอ้สีขาวๆนั่นน่ะ
อ๋อ
ถ้าตัวเมียมันจะเป็นเม็ดเลย
อ๋อ อันนี้เป็นตัวเมียแล้ว อันนี้อินทผลัมตัวเมีย โอ้โห รถแรงครับ อันนี้เป็นขนดินผสมปุ๋ย รถแรงครับ รถแรง
ขอ เอฟ ซี ด้วย
<laughs> ไก่ เค เอฟ ซี บอกเอาตังมาเดี๋ยวไปซื้อ มันไม่ลงอ่ะ ติดเต็มกระบะเลย ทางค่อนข้างแคบนะคะ แคบมากเลย มีท่อด้วย อันนี้เป็นสวนผสมผสาน มีทั้งอินทผลัม แล้วก็มี อ่า อะไรนะเนี่ย มะนาว อันนั้นพุทรา ก็จะเป็นดินผสม อะไรปุ๋ยนะคะ ที่เราไปขนเอาที่โรงน้ำตาลอ่ะ เขาเรียกอะไร หม้อกอง เขาเรียกอะไร กินได้ยัง กิน กิน เจ้าของสวนไม่ว่านะ อุ๊ย เนี่ย แกเอาไอ้ปุ๋ยมาจากแตกแล้วนี่ เอามาจากโรงน้ำตาลนะคะ เอามาผสมกับดิน เหมือนรถไม่มีแรงอ่ะ <laughs>
เอาล้อชิดซ้ายเนี่ย เอาล้อซ้ายชิดไอ้นี่เลยอะ
โอ้เสาเสาเสา โอ้ ขึ้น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 
หมดขวาหมดขวาหมดเลย เฮ้ยหักหมดแล้ว
หักหมดเลย
เอ็งหมุนคืนหน่อยวะ พอพอดับ เออยกเลย อ่า เท่าแก่เป็นยังไงบ้างสีโพยไหม เหมือนจะสีโพยไหม
ไม่ค่อยแรงว้าวุ่นที่หายเลย
<laughs> อันนี้ขนาดฝนตกหน่อยเดียวนะนี่
ติดทุกรอบอ่ะ
<laughs>
เอออยู่นั่นแหละออกไม่ได้หรอก
เออว้าวตัวนาหนู ไปไหน เออ แต่ละคน แห่งทุกเตอ ถอยมาเลย เดี๋ยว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  จังหวะเขาดันไปปุ๊บผลปุ๊บเองถอยเลย เออ เลย นั่นแหละ เออแตก ตู้เปียกซะ มันจะง่ายอะ อันนี้ปีนี้เราก็เก็บขายเลยป่ะจ๊ะนี่
โอ้ไม่รู้จะได้กินเปล่าหรอกเพิ่งมีปีแรก
อ๋อปีแรกอ๋อปีแรก
ยังไม่รู้เลยดิ
แถวแถวแถวบ้านหนูเขาเก็บขายแล้ว
นี่
จ้า อันนี้ปุ๋ยนะนี่ ถอยมาเลย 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 ใครทำแตกอันหนึ่ง อ้าว ท่อไงท่อบุกอะ ก็เออ